ก็ขอบคุณนะคะทุกคนคนไทยนะคะที่คอยส่งแรงกำลังใจเชียร์นะคะ ทั้งในอินเทอร์เน็ตโซเชียล Facebook ก็คอยส่งข้อความมาให้ตลอดก็อ่านหมดค่ะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะครับที่คอยติดตามเชียร์นักกีฬาของประเทศไทยนะครับกับผมในตัวแทนของ จักรยานประเภท BMX นะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็ขอบคุณ การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับที่คอยสนับสนุนพวกผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานโอลิมปิก ที่กรุงโตเกียวนะครับแล้วก็คุณหมอนะครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็ดูแลเราอย่างดีมากครับขอบคุณครับ